ครับ <laughs> เลยกันไปแก ตอนนี้คุณอยู่ไงอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ที่อุดรมาถามได้
อยู่ที่อุดรนะครับโอเคอัปเดตสถานะได้ดีมาก จะข่าวว่าตอนนี้คุณอยู่กรุงเทพนะครับ ดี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 
ผมจะให้ดูอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแป๊บนึงนะครับ ผมจะให้ดูอะไรสักอย่าง
อะไรครับ
นี่คือนามบัตรผมเองครับ
อะไรครับ
ดูครับ
อะไรครับ
ดูอ่ะ
อะไรครับ
ดูครับดูนะครับเอ้ยเดี๋ยว
อืมแวนการ์ด
นี่ครับนามบัตรผมมีสองการ์ดนะครับ
โอ้ย
อีกอย่างหนึ่งดูมันคือแวนการ์ดว้า มันคือแวนการ์ดนะครับใครที่ไม่รู้จักก็ให้ไป ดูใน YouTube ได้นะครับ
ทุบ เอาเก็บลูกบอลสิครับ มอไซค์มาไงฮะ โอ้ โอ้เย่ โอ้เย่
เขาวิ่งแล้วนะครับ
เอาเขาวิ่งไปแล้วเขาวิ่งไปแล้วนี่ช้าๆครับผม วิ่งไปแล้ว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  โอ้ยกองสั่นโอ้ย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 กองสั่น
ถ่ายนิ่งๆหน่อยครับถ่ายนิ่งๆนะครับ
อืมโอเคครับ อ่า เฮ้ย
อ้าว อ้าว
โอ้ยกองสั่น
อืม
โอ้
จะบอกว่า เดี๋ยวนะจะบอกให้
สวัสดีครับ
จะบอกว่า ผม เป็นนักวิ่งนะครับ
จริงเหรอครัช
ใช่คือแล้ว
ไม่บอกไม่เชื่อเลยครัช
อย่าถ่าย เฮ้ย แป๊บนึงนะครับ ขอแป๊บนึงนะครับ เอ้ย แป๊บนึง อ่าถ่ายกลับด้านนะแล้วบ้านกลับด้านไหม
ก็การหักลงคลิปมันก็กลับได้
เหรอ อ้าวพี่บอล
เตะครับอ้าวไม่โดนครับเตะครับอ้าว นี่ครับนี่อ่ะ นี่ครับหนีหนี You spin my head ไล่เรา นี่ครับ นี่คือบ้านของฟาร์มนะฮะนั่นก็คือบ้านผมเองฮะ อ่านี่เป็นเด็กกากาคนนึงนะฮะ เกียงเกียงนะฮะ
โอ้โห
เออ
แค่ตัวเองยังสอบไม่ผ่านเลยเพราะว่า
อ้าวคืออย่างนี้
ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในการ จะเรียนมันสอบนะครับพรุ่งนี้นะ
เออ
ก็นะครับ ว่ากันหัว
คันหัวไม่รู้เป็นอะไร
เอ้ยเด็กดีต้องมีอะไรไม่ได้เด็กเอ้ยเด็กเรียนต้อง สองอย่างด้วยกัน เด็กเอ้ยเด็กเรียนต้องมีหน้าที่ของ
โอ้
หนึ่งเติมทูมินิทุกวัน สองเอาทูมินิไปเติมเกม สามเล่นสามเล่นเกมให้ทูมินิหมดไปเลย
ขี่โมขี่โมงี่เง่างี่เง่า
เฮ้ยเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะหาว่าออมดอ
เอาง่ายยำนะฮะ
ผมก็ทำได้เลย ผมเข้าไปหาได้เลยนะครับเออนั่น
มองนะฮะมองนะ
ก็ซูมเข้าไปหาได้เลยนะครับ
โอ้ โหเดี๋ยวกล้องตก ชึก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  ซูมสุดแล้วก็ยังไม่เห็นครับคนละโอ้โหหัวใหญ่ หนึ่งเติมคุณมันนี่ทุกวัน สองเอาคุณมันนี่ไปเติมเกม
เพราะว่าเขาจะย้ายกลับแล้วนะฮะ
ขี้โมนะฮะ
น่าดูเลยครับดูเลยครับ
ยิงเหรอคลัช
เฮ้ยอย่าถ่ายกลับด้านดิ
โอ้เย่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 เย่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  ครับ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 
อย่าถ่ายกลับ
โอ้ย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  โอ้เย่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 เย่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 
เรียนดูเลยครับ
โอ้เย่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 โอ้
คุณเข้าไปหาได้เลยครับ
ซูมเข้าซูมออกซูมเข้าซูมออก เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด ครับสวัสดีครับนี่คือรูหูนะฮะ อ่าสวัสดีโอ้เย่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  จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
วันนี้ก็สวัสดีอยู่ได้สวัสดีสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับโอ้
โอ้เย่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 
อ๋อ อ่ะ นี่ตอบยังไงอ่ะ
ไม่เลิกนะไม่ครูปอไงโอ้
เดี๋ยวลองพูดให้ฟังหน่อยครับ
อ่ะเธอคุยกันยังเหรออ่ะทำไมเขาไม่ยังสักทีอ่ะเมื่อไหร่เธอจะนั่งอ่ะถ้าเธอไม่รู้คุยคุณจะตีกันไปเรื่อยๆไงอ่ะอย่างงู้นอย่างนี้อ่ะเพื่อนนี้มันตอบอะไรอ่ะอ่าฮะ
โอ้ดีดีครับโอ้ดีดี ดีดีโอ้ดีดี
ไม่โคร้ายอ่ะสูงเข้าไปใกล้ๆไง
เฮ้ย
เฮ้ยมีขี้มดอยู่ด้วย
ไหน
นู่นหมอหมอใส่นะฮะ โอ้เย่โอ้เย่สวัสดีครับโอ้เย่โอ้เย่ หมอใส่ ผมจะส่องรังเคคุณเนี่ย โอ้โหหนังหัว ห้านาทีแล้วเนี่ย
เช็คปี้พม่าเขาไปแล้ว แล้วแต่หมา เขาไม่เอาหมาไป
หกนาทีแล้ว หกนาทีแล้ว อ่านั่นคือโดเรมอนนะฮะ สวัสดีครับโอเค นั่งทับบอลทำไมอ่ะบอลบอลมันจะเสียลูกสมรู้ไหมโอ๊ย เล่นอ่ะเล่นอ่ะเล่นอ่ะ เล่นอ่ะใช่ไหม นั่นก็มีคนปีนลงมาอยู่นะฮะ โอ้เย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 เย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  โอนชอบขี้โม้ เย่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  เนี่ยขอรับ โอเค เฮ้ยมอไซค์
กำลังจะกลับมา
โอ้เย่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  โอ้โห ซูมเข้าไปครับซูมเข้าไปครับซูมเข้าไปครับ
ผมมาครับผมมาครับ
ยังหรอกครับ กำหัวกำหาง
เฮ้ยถ่ายกับหัวนี่
ถ่ายอยู่ในกำหัว กำแพงบ้านเอ้ยเกือบไป แล้วก็ป๊อกนะฮะ หลบรถครับ ไม่หลบเหรอ ผมหลบเองเลย
ลองถือลองเพื่อได้
โอ้โห แดง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลงเฟซเหรอ
อัดคลิปอยู่นะฮะ
คลิปลง YouTube
สวัสดีครับพี่ปอนรักพี่ปอนที่สุดในโลกเลย
ขี่โม้
ไม่รักนะนิน ไม่รัก
ไปต่อ
ไม่ติด
เป่านกหวีดเป่านกหวีด
ขี้โม้ โอ้ ดังมากอ่ะ อ๋ออันนี้ลูกมะม่วงนะฮะ
ต้นมะยมเนี่ยครับ
จะพาไปไหนเนี่ย
อืม
ส่งลังเค
กับหัวผมนะ
จะพาไปไหน
ผมจะพามาดูบ้านนี้เขาขายนะครับ ห้าสิบล้านบาท
สามร้อยห้าสิบล้านเบลลี่นะครับ ส่วนรถคันนั้นนะครับขายห้าร้อยล้านเบลลี่
ก็แล้วพี่เลี้ยวแล้วครับ
ใช่เลย
พี่เลี้ยว
สีเหลือง
ระหว่างนี้ก็เป็นแท็กซี่นะครับ
ไม่ใช่เลย โอ้ยปิดด้วยใบไม้อะฮะ โอ้ใบไม้ เอล คน เอล
ครับคุณหนุ่มครับ
อุ้ยอ่ะเนี่ยครับโอ้ยไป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 ใกล้ไปใกล้ ไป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  ไปเร็วไปเร็ว เอาละอ่า
ไม่
ขี้โม ขี้โม
มันเพิ่ม
ขี้โม ไม่เห็นออกเลย ขี้โม้ ขี้โม้
เรานั่งกำลังจะจ้องเล่นงานเราอยู่นะคะไป
โทรศัพท์ใครอะ
ไป
เล่นกับโทรศัพท์
ไป
อะไรเล่นกับโทรศัพท์
พี่บอล น้ำลายหก
อะฮือ นี่คือร้านทำผม ไม่กล้องเลยครับ ไม่กล้องเลย ไม่